ไปนิดหน่อยแล้วนะคะนักเรียนพอจะเข้าใจไหม เดี๋ยวคุณยายอธิบายเพิ่มนะคะคำว่ารอหัน ต้องมีรอกี่ตัวคะ
สอง
เก่งมากค่ะ แล้วรอตัวที่หนึ่งรู้ไหมมาจากคำว่า มันมาได้ยังไงคะรอตัวที่หนึ่ง
รอแม่
แทน แทนไม้หัน อากาศนะคะ รอตัวที่สองนะคะ
เป็นตัวสะกดออกเสียงเป็นมัน
ออกเสียงอันนะคะคำนี้ อย่างเช่นคำว่า
พันษา
เก่งมาก พันษา อ่านว่า พันษา แล้วถ้ามีตัวสะกดล่ะคะ ตัวสะกดตามหลังรอนะคะ ตัวสะกดตาม อย่างเช่นคำว่า
เก้า
กรรม คำไหนอีกบ้าง
ทำ
ทำ เก่งเนาะ นักเรียนบอกเข้าใจไหมคะ สังเกตได้ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะ ยี่สิบแปดดูนะ